สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โค้ช Enjoy สถานีความสุขนะคะ วันนี้เรากำลังจะมาถามถึง เรารู้ไหมคะว่าเบื้องหลังความสำเร็จในชีวิตของคนเรา เราใช้เซลล์สมองในเรื่องอะไรกันบ้าง สมองมีสองแบบ การที่เราจะถามถึงเซลล์ประสาทที่ประกอบกันรวมกันขึ้นมาเป็นสมอง เคยได้ยินคำว่านิวรอนไหมคะ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนิวรอนเนี่ยแหละค่ะ ที่จะเป็นตัวกำหนดว่าคนเราจะคิดอะไรและคิดยังไง เซลล์สมอง เซลล์ประสาทตัวนี้นะคะ มันสามารถที่จะกำหนดและมีผลต่อความสุขความสำเร็จในชีวิตของเราด้วยนะคะ คนที่เกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีก็เหมือนกับคนที่มีแต่พลังลบ เราก็จะเจอคนประเภทที่เป็นคนคิดร้าย คิดมาก คิดแต่เรื่องไม่ดี คิดแต่เรื่องลบๆ สถานการณ์อะไรที่เข้ามาในชีวิตก็จะแปลเป็นผลทางลบไปหมดเลย คนพวกนี้จะวิตกกังวล คิดแต่เรื่องที่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวเองเลย พยายามที่จะคิดน้อยใจ เสียใจ เป็นพลังงานด้านลบทั้งหมด และเวลาที่เราคิดแบบนี้ให้มองย้อนกลับไปว่า ปัจจัยนี้มีผลกับเราจริงไหม ก็ดูแค่ว่าสภาพแวดล้อมของที่บ้านเราอะค่ะ ทำให้เราเป็นคนมีความคิดแบบไหน เป็นคนที่มีความคิดส่วนมากแล้วเป็นเชิงลบหรือเปล่า แล้วเราก็ลองดูว่าคนที่อยู่ในสังคมเดียวกันกับเรา คนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมเหมือนกันกับเรา มีสถานการณ์แบบนั้นขึ้นมาไหม มีพลังงานด้านลบไหม รู้สึกว่าคิดอะไรคิดแต่เรื่องลบๆ เป็นคนคิดมาก คิดแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจ เฝ้าแต่โทษตัวเองว่าตัวเองเป็นคนโชคร้าย อยู่กับความไม่มีความสุขจนเคยตัว คนที่ทำให้เซลล์สมองมีผลกับชีวิตแบบนี้ จะเป็นคนที่น่าสงสารมากๆ และคนส่วนนี้ก็จะทำให้ทำอะไรไม่เคยประสบความสำเร็จเลย เพราะว่าคุณครุ่นคิดอยู่แต่กับเรื่องที่ไม่ได้เป็นประโยชน์เลย ทำให้ตัวเองอยู่ในกลุ่มของพลังงานด้านลบ ทุกครั้งที่เวลาเราเห็นคนที่มีทัศนคติเชิงลบ พูดถึงแต่เรื่องร้ายๆ คิดว่าตัวเองเป็นคนโชคไม่ดี เป็นคนโชคร้าย ลองมองย้อนกลับไปว่า สิ่งที่เอื้อให้เขาเป็นแบบนั้น เกิดจากสภาพแวดล้อมที่เขาเป็นอยู่แล้วหรือเปล่า ถ้าใช่ ก็แสดงว่าเรากำลังต้องทำยังไงให้คนในครอบครัวของเราไม่ใช่คนที่จะอยู่ในพลังงานด้านลบ การที่อยู่ในสิ่งสภาพแวดล้อมแบบไหนสามารถกำหนดให้เราเป็นคนแบบนั้นได้ ถ้าเรารู้สึกว่าเรากำลังต้องการให้คนในครอบครัวของเรา ลูก หลาน หรือแม้กระทั่งตัวเราเอง อยู่ในสภาพสังคม อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี เพราะทุกสิ่งที่เป็นอยู่จะกระตุ้นและมีผลต่อความสำเร็จในชีวิตของคนเราค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะ การที่เซลล์ประสาทจะคิดแต่เรื่องดีๆ คิดแต่เรื่องที่เป็นพลังบวก มันจะต้องทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนโชคดี อยู่กับพลังงานด้านบวก ส่วนมากแล้วคนกลุ่มนี้จะมาจากครอบครัวที่อบอุ่น นิวรอนก็จะแบ่งเป็น2ฝ่ายนะคะ มีทั้งฝ่ายลบและก็ฝ่ายบวก คนที่มีแนวโน้มที่จะมีโอกาสพัฒนาได้ดี มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต จะมาจากคนที่มีนิวรอนที่มองทุกอย่างไปในด้านบวกค่ะ และถ้าจะบอกว่าเราใช้ศักยภาพของสมองต่ำกว่าที่เรามีอยู่จริง ก็คือสมองเรามีความสามารถมากกว่าที่เรากำลังใช้งานเขาอยู่ เขาทำได้มากกว่าที่ตอนนี้เราใช้งานเขาอยู่ค่ะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นคนที่มีความสุข เราก็ต้องเลือกที่จะทำให้นิวรอนหรือเซลล์ประสาทในสมองของเราคิดและมีผลต่อเรื่องของความสุข มองทุกอย่างในเรื่องบวก พยายามคิดว่าเราเป็นคนโชคดี มองทุกอย่างให้มันมีเรื่องของทัศนคติที่ดี เพราะว่าคนเราต่างกันจากวิธีการคิด มาตั้งแต่สมองเลยนะคะ และทุกวันนี้ถ้าเราเห็นว่าเรารู้ว่าศักยภาพของสมองมีมากกว่าที่เราคิด คิดดูนะคะว่าคนระดับไอน์สไตน์นะคะ ยังใช้ศักยภาพของสมองได้ประมาณ 10% ของศักยภาพของสมองอีกค่ะ ส่วนเราๆคนทั่วไปธรรมดาใช้เขาไม่ถึง 7% ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะพัฒนาการใช้สมองของเรา โดยการพยายามที่จะคิดแต่เรื่องที่มีผลต่อความสุข ต่อความสำเร็จ มองให้เห็นว่าสมองก็มีสองทาง ด้านลบและด้านบวก ถ้าด้านบวกมีผลทำให้เราประสบความสำเร็จได้ เป็นคนที่คิดดี มีความสุข คิดถึงแต่เรื่องที่จะทำให้เราเป็นคนโชคดี คิดแต่สิ่งดีๆ เรื่องพวกนี้จะส่งผลต่อความสำเร็จในชีวิตของเราได้ ถ้าเรารู้อย่างนี้นะคะ ก็ต้องพยายามจะส่งพลังงานด้านบวก ส่งพลังงานดีๆ ส่งคลื่นดีๆ ไปที่สมอง ให้สมองรับแต่เรื่องดี หลังจากนั้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา นอกเหนือจากการที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้ว เราพยายามที่จะส่งกระตุ้นพลังงานดีๆไปสู่สมอง และพยายามที่จะใช้ศักยภาพของสมองให้มากขึ้นกว่าตอนนี้ค่ะ อาจจะฟังดูแล้วรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง เราก็ต้องรู้แค่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งแวดล้อมของเราสามารถที่จะทำให้เราเป็นคนคิดบวกหรือคนคิดลบได้ และการที่เราเป็นคนแบบนั้นก็ส่งผลให้เราจะเป็นคนที่มีความสุข หรือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ ถ้าหากเรารู้วิธีแล้ว เราก็ต้องพยายามที่จะปรับและกระตุ้น ส่งพลังงานบวกไปสู่สมอง อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีๆ ทำให้ทุกๆที่ที่เราอยู่มีแต่พลังงานด้านบวก คิดถึงความโชคดี คิดถึงแต่เรื่องดีๆ เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จในอนาคตของเรา จากการที่เราเป็นผู้สร้างและใช้ศักยภาพของสมองให้มากที่สุด มากเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ